เราจะรู้ได้อย่างไรว่าปลั๊กคอนเนคเตอร์เนี่ย เขาใช้ดอกเจาะขนาดอะไร ถ้าหากเราไม่รู้นะ ใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ครับวัด บางคนไปซื้อเนี่ย ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ ซื้อดอกเจาะคอนเนคเตอร์ วัดแบบนี้เลย วัดตรงเกลียวมันเนี่ย ตัวนี้เนี่ย อยู่ที่ 26 มิลครับ อันนี้ปลั๊ก 4 หุน ส่วน 6 หุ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 นก็ 26 เหมือนกันครับ 6 หุน 26 มิลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ดอกที่เราจะต้องเจาะครับ ต้องใช้เป็นดอก 26 มิลครับ เบอร์ตั้งแต่เบอร์ 3 หุน 4 หุน แล้วก็ 6 หุนเนี่ย ใช้ดอกนี้ ดอกเดียวครับเพื่อนๆ ไซส์ 26 เดี๋ยวผมลองเจาะให้เพื่อนๆได้ดูกัน ใส่สว่านเรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองเจาะให้ดูสักอันนะ เดี๋ยวใส่ให้ดู พอดีเป๊ะเลยครับ 3 หุน 4 หุน 6 หุนเนี่ย ใช้ด้วยกันครับ ขนาดเบอร์ 26 แล้วตัวนี้ 4 หุน ใช้ด้วยกันได้เหมือนกันเห็นไหม เป๊ะเลย บางทีนะ มันจะเจอพวกไอ้ตัวนี้เนี่ย เกลียวมันอ้วนนะ มันอาจจะอ้วนกว่ามิลเดียวเพื่อนๆ ผมเคยเจอ มันต้องใช้ขนาดเบอร์ 27 ในการเจาะครับ มันหมิ่นกันนิดเดียวเองนะ บางตัวใส่ไม่ได้เลย ไอ้ตัวนี้มันอ้วน แต่ปลั๊กพวกนี้เนี่ยเป็นขนาด 4 หุน แล้วก็ 6 หุนเหมือนกัน แต่ว่าเกลียวไอ้ตัวนี้อ้วน ก็เผื่อไว้นะครับ และที่สำคัญเนี่ย มีเบอร์ 27 ไว้ด้วยจะยิ่งดีเลย เผื่อเจอเกลียวมันอ้วนเนี่ย เราก็จะได้ใช้มาเจาะนะครับ